OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Honkai Star Rail หลังจากที่ทางตัวเกมได้มีการปล่อยอัปเดตเนื้อหาใหม่ของคอนเทนต์อย่าง Divergent Universe หรือ Simulate Universe รูปแบบใหม่เข้ามานะครับ เชื่อได้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะเล่นคอนเทนต์นี้กันนานพอสมควรนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกครับว่าไอ้เจ้าคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่สนุกและยากมากๆจริงๆครับ โดยก็ตามธรรมเนียมของค่าย HoYoverse นะครับทุกๆครั้งที่มีการอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามา ทางตัวเกมก็จะมีการสอดแทรกเนื้อหาใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันครับ โดยเนื้อหาหลักๆที่ทางตัวเกมได้สอดแทรกเข้ามาในคอนเทนต์ Divergent Universe นั้นก็คือ เนื้อหาเกี่ยวกับเหล่ามนุษย์ที่นับถือเทพดารานั่นเองครับ โดย Divergent Universe นั้นเป็นงานวิจัยที่เกิดขึ้นมาจากการร่วมมือกันของคน สอง คนครับ นั่นก็คือ Scholum และดรเรโชเนื่องจากการศึกษาเทพดารานั้นมีความยากจนเกินไป ตัวของดรเรโชนะครับจึงเสนอแนวคิดว่าเทพดาราและมนุษย์สามัญนั้นก็เหมือนกับปลายทั้งสองด้านของสมการเชิงฟังก์ชัน เมื่อแก้ปริศนาสมการด้านหนึ่งได้แล้ว ก็จะสามารถหาคำตอบของสมการอีกด้านหนึ่งได้ ดังนั้นหากการหาความหมายของเทพดารามันยากเกินไป เราก็ควรที่จะลองเปลี่ยนหรือเพิ่มการศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์เข้าไปครับ การทำแบบนี้จึงอาจสามารถทำความเข้าใจเทพดาราได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้นครับเนื้อหาต่างๆใน Divergent Universe นั้น จึงมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์มากมายของมนุษย์ให้เราได้ตามเก็บข้อมูลกันครับ โดยในคลิปวิดีโอนี้ครับก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ของ Divergent Universe ที่ผมกำลังจะทำนั่นเองนะครับ โดยผมจะทำการแบ่งคลิปออกเป็นด้วยกันทั้งหมด เก้า คลิปครับสำหรับซีรีส์ Divergent Universe ซึ่งสาเหตุที่ผมจะต้องทำเป็นซีรีส์ของเทพดาราแต่ละตัวเนี่ยก็เพราะว่าหากเหมารวมทำรวมกันเป็นคลิปเดียวแล้วนะครับมันจะค่อนข้างยากต่อการทำความเข้าใจครับเพราะว่ามันจะเต็มไปด้วยการตีความและเรื่องราวต่างๆอีกมากมาย ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นั้นก็จะเป็นคลิปแรกของซีรีส์ Divergent Universe ครับเป็นเรื่องราวของเทพดาราแห่งการอนุรักษ์ใน Divergent Universe ครับซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องความหมายของการสร้างกำแพงขึ้นมาของ Qliport นั่นเอง Qliport นั้นในประวัติศาสตร์ที่ทาง ไอ พี ซี เผยแพร่ให้สาธารณชนในจักรวาลได้รับทราบกันนั้นบอกเอาไว้ว่า Qliport เป็นเทพดาราที่เก่าแก่ที่สุดในหมู่เทพดาราทั้งหมดครับแต่นั่นมันไม่ใช่เรื่องจริงครับจากการขุดค้นทางโบราณคดีของเหล่านักวิชาการของสถาบันแห่งปัญญาได้พบร่องรอยบางอย่างที่อาจนำไปสู่คำตอบที่ว่า Qliport นั้นไม่ใช่เทพดาราที่เก่าแก่ที่สุดครับมันมีอารยธรรมอยู่ก่อนที่ Qliport จะเกิดขึ้นมาแต่งานวิจัยเหล่านั้นก็ต้องถูกปกปิดไปด้วยอำนาจเงินอันมหาศาลของทาง ไอ พี ซี โดยเรื่องราวข้อเท็จจริงหรือเรื่องราวในอดีตนั้นจะเป็นอย่างไรเราก็ไม่อาจทราบได้นะครับแต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่มันไม่ใช่สิ่งสำคัญครับสิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือการกระทำของ Qliport ตลอดช่วงระยะเวลาอันยาวนานนั้นตัวของ Qliport ได้สร้างกำแพงแห่งจักรวาลขึ้นมาบางก็ว่าสาเหตุที่ตัวของ Qliport สร้างกำแพงแห่งจักรวาลขึ้นมาก็เพราะว่าเขาน่าจะรับรู้ถึงรางร้ายบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเขาจึงสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อเตรียมการรับมือครับบางก็ว่าตัวของ Qliport นั้นสร้างกำแพงขึ้นมาจากคำสั่งของเทพดาราตนอื่นๆซึ่งข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรเนี่ยวันนี้ผมมีคำตอบครับโดยก่อนที่เราจะรู้นะครับว่า Qliport สร้างกำแพงขึ้นมาทำไม เราก็คงจะต้องเข้าใจความหมายเกี่ยวกับเรื่องราวของมนุษย์ในบันทึกดำเนินการอนุรักษ์ของ Divergent Universe กันก่อนครับ โดยเนื้อหาที่ทางตัวเกมได้บรรยายผ่านตัวหนังสือนั้น จะเป็นเรื่องราวของอารยธรรมเหล่ามนุษย์ปกติในจักรวาลครับ ซึ่งพวกเขานั้นก็เคยผ่านพบเกี่ยวกับการเฟื่องฟูของอารยธรรม และการล่มสลายอยู่ตลอดเวลา เรื่องราวต่างๆนั้นแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมด เจ็ด เรื่องราวครับ เรื่องราวแรก บันทึกประวัติศาสตร์ของผู้สร้างเมือง ได้กล่าวถึงอาณาจักรอัลพานิที่ถูกรุกรานโดยกองทัพแอนไทแมทเทอร์ครับ ณ ตอนนั้นได้มีเหล่าวีรชนผู้กล้าได้เข้าต่อสู้กับกองทัพทำลายล้าง จนสามารถปกป้องบ้านเกิดเอาไว้ได้ เรื่องราวเหล่านี้ถูกบันทึกเอาไว้ในรูปแบบของนิทาน มีตำนานเหล่านี้เกิดขึ้นมากมายเหมือนกันทั่วทั้งจักรวาลครับ เป็นตำนานของเหล่ามนุษย์ที่ต้องการจะปกปักรักษาดินแดนที่เรียกว่าบ้านของตนเองเอาไว้ เรื่องที่สอง เรือที่ไม่มีวันจม ได้พูดถึงเรื่องราวของดาวอันแสนสงบสุขที่ได้รับผลกระทบจากสงครามระดับจักรวาลครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันคือสงครามอะไร หรือสงครามระหว่างใครกับใคร แต่ดวงดาวดวงนี้ครับได้รับผลกระทบจากแรงระเบิดซูเปอร์โนวาณวงแหวนของดาวซิมยาส่งผลกระทบทำให้บรรยากาศของดาวดวงนี้ลุกขึ้นเป็นไฟ ไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เหล่าคนชั่วที่ทำให้เกิดซูเปอร์โนวาขึ้นนั้น ได้บุกมายังดาวแห่งนี้และทำลายทุกสิ่งทุกอย่างจนย่อยยับ เหล่าผู้คนที่รอดชีวิตต่างก็เคียดแค้นการกระทำเหล่านั้น และวางแผนที่จะเอาคืนอย่างสาสม เรื่องที่สาม นักสร้างฝัน ได้กล่าวถึงเรื่องราวของนักสร้างฝันที่สร้างความฝันอันสงบสุขขึ้นมา เป็นความฝันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความสันติ ไร้ซึ่งสงครามและความรุนแรงครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่แสนสะดวกสบายได้ในโลกความเป็นจริง แต่อย่างน้อยในความฝันเราก็ยังสามารถใช้ชีวิตที่แสนสงบสุขได้ครับ เรื่องที่สี่ ผู้ไร้ซึ่งหนทางแห่งเทพ กล่าวถึงเรื่องราวของชาวบริทาเดนในจักรวาลที่ไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของเทพเจ้าครับ พวกเขานั้นเชื่อว่าจิตวิญญาณเป็นของผืนแผ่นดิน และกายเนื้อก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ไร้ซึ่งเจ้าของครับ แสดงให้เห็นว่าในจักรวาลนี้ก็มีคนบางกลุ่มเหมือนกันนะครับที่ไม่ได้เชื่อในเทพดาราหรือเทพเจ้าองค์ไหน ซึ่งการมีอยู่ของพวกเขานี้นั่นเองครับ ก็เป็นการชี้ให้เห็นนะครับว่าเหล่ามนุษย์ในจักรวาลนี้ก็มีมากมายหลายแบบครับ เรื่องที่ห้า ผู้ดูแลระบบนิเวศ ได้กล่าวถึงเรื่องราวของสถานีอวกาศขนาดใหญ่บริเวณอัสโตทู มันเป็นสถานที่ที่มีผู้คนอยู่รวมกันมากกว่า สิบ ล้านคนครับ ซึ่งทั้ง สิบ ล้านคนนี้นั้นเนี่ยก็เป็นกลุ่มคนที่เดินทางมาจากโลกที่ล่มสลายของตนเอง พวกเขาได้ใช้ชีวิตณที่แห่งนี้อย่างสงบสุข ซึ่งมันก็เป็นชีวิตที่พวกเขาใฝ่หานะครับ ไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ พวกเขายังพยายามรักษาระบบนิเวศธรรมชาติเพื่อที่จะทำให้อารยธรรมบนสถานีอวกาศแห่งนี้สามารถอยู่ไปได้นานเท่านาน เรื่องที่หก นักฟื้นฟูเมือง กล่าวถึงกลุ่มคนที่พยายามฟื้นฟูสาธารณรัฐคราเดียน ที่ล่มสลายมาแล้วกว่าร้อยยุคอำพันครับ พวกเขาพยายามฟื้นฟูให้มันกลายเป็นเมืองฮาโลเวอร์ที่เหล่าผู้คนสามารถอาศัยอยู่ได้ แสดงให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์นะครับ ที่ถึงแม้ว่าอารยธรรมจะล่มสลายไปนานแค่ไหนแล้วก็ตาม พวกเขาก็ยังคงมีความพยายามในการที่จะฟื้นฟูมันกลับขึ้นมาใหม่ จากเรื่องราวทั้งหกเรื่องที่เพื่อนๆได้ฟังคร่าวๆเนี่ยครับ เพื่อนๆก็อาจจะมีการตีความที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่จากการตีความของผมนั้นสรุปได้ว่าความหมายของมนุษย์ใน Divergent Universe ของอนุรักษ์นั้น ทางตัวเกมต้องการจะสื่อว่าเหล่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่แสนอ่อนแอและสามารถพบเจอกับจุดจบของอารยธรรมได้ทุกเมื่อ แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับ พวกเขาก็ยังอยากที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและปราศจากสงคราม การที่เหล่ามนุษย์ต้องการพลังอันมากมายมหาศาลนั้น ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาแสวงหาอำนาจ แต่พวกเขาต้องการพลังเพื่อที่จะปกป้องสิ่งที่ตนเองรัก หากเมื่อใดก็ตามที่มีคนมาทำลายล้างสิ่งที่เหล่ามนุษย์รักและหวงแหน พวกเขาก็พร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อแก้แค้นเหล่าศัตรูและปกป้องสิ่งที่ตนเองรักนั่นเองครับ โดยการปกป้องและแก้แค้นศัตรู มันก็เปรียบกับต้นตอของการทำลายล้างนำไปสู่ผลพวงของสงครามที่ไม่มีการจบสิ้นครับเอาคืนกันไปกันมาส่งผลทำให้อารยธรรมเนี่ยล่มสลายไปมากมายแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับมันก็มีเหล่ามนุษย์ที่รักในความสงบสุขหันมาฟื้นฟูอารยธรรมและมีความฝันที่จะอยู่อย่างสันติแต่เมื่อพวกเขาทำสำเร็จครับพวกเขาสามารถอยู่ได้อย่างสันติแล้วในท้ายที่สุดมันก็จะต้องมีคนมารุกรานเมืองของเขาอยู่ดีครับส่งผลทำให้เป็นวัฏจักรการแก้แค้นและการฟื้นฟูของอารยธรรมเป็นไปแบบไม่มีสิ้นสุดอารยธรรมของเหล่ามนุษย์นั้นเป็นแบบนี้ครับซึ่งเมื่อเข้าใจเรื่องราวทั้งหกเรื่องที่ทางตัวเกมต้องการจะสื่อแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องที่เจ็ดครับเรื่องที่เจ็ดก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับผู้สร้างเมืองนั่นเองโดยเรื่องราวของผู้สร้างเมืองนั้นจะกล่าวถึงเหล่าผู้คนที่อาศัยอยู่ในดวงดาวบาวิลี่ทรีเป็นดวงดาวที่ถูกทำลายไปโดยผลพวงจากการทำลายล้างครับเหล่าผู้คนที่รอดชีวิตมาได้นั้นต่างเข้าใจเป็นอย่างดีครับว่าการทำลายล้างในจักรวาลนั้นมันเปรียบเสมือนกับความตายของเหล่ามนุษย์ที่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆมันจะต้องเกิดขึ้นในสักวันหนึ่งครับมันจึงทำให้พวกเขาเนี่ยเข้าใจความหมายแล้วนะครับว่าทำไม Qliport ถึงต้องสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อป้องกันการทำลายล้างเนื่องจากหากเหล่ามนุษย์นั้นอยากที่จะยังมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วแล้วก็พวกเขาก็ควรเตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆครับเตรียมการตั้งแต่เหตุการณ์ทำลายล้างยังไม่เกิดขึ้นโดยถึงแม้ว่าดวงดาวดวงหนึ่งที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตจะล่มสลายไปแล้วและในอีกสักวันหนึ่งดวงดาวอื่นๆก็คงล่มสลายไปด้วยเช่นเดียวกันแต่ดวงดาวเหล่านั้นที่ยังไม่ล่มสลายเนี่ยครับพวกเขาก็ยังคงมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตและสามารถดำรงอยู่ในจักรวาลได้ดังนั้นครับสิ่งที่เราสามารถทำได้เพียงอย่างเดียวในตอนนี้ก็คือเตรียมการหรือทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้พวกเขานั้นถูกทำลายถึงแม้ว่าสักวันหนึ่งมันจะถูกทำลายก็ตามครับว่าง่ายๆก็คือ Qliport นั้นรู้อยู่แล้วครับว่าสักวันหนึ่งดวงดาวต่างๆนั้นก็ต้องถูกทำลายลงไปแต่เขาก็ยังคงสร้างกำแพงขึ้นมาอยู่ดีครับเพราะว่ายังไงซะมันก็เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เขาพอที่จะทำเพื่อช่วยเหลือเหล่าสิ่งมีชีวิตที่ยังคงมีชีวิตอยู่ได้ครับตรงนี้ก็เป็นการตีความจากความเข้าใจของผมนั่นเองครับเพื่อนๆที่อ่านแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับทีนี้ครับอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับกำแพงของ Qliport เนี่ยมันจะป้องกันการล่มสลายได้อย่างไรต้องบอกแบบนี้ครับว่าภายในเนื้อหาของ Divergent Universe ของอนุรักษ์นั้นกล่าวถึงเรื่องราวดวงดาวที่ถูกทำลายโดยซูเปอร์โนวาดังนั้นผมจึงคิดว่ากำแพงของ Qliport นั้นเป็นปราการของจักรวาลที่จะคอยป้องกันดาวอื่นจากผลกระทบของซูเปอร์โนวานั่นเองครับจากการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมของซูเปอร์โนวานะครับซูเปอร์โนวาเนี่ยจะเกิดขึ้นมาจากการระเบิดของดวงดาวที่หมดอายุขัยครับหรือเป็นการระเบิดของดวงดาวที่ถูกทำลายนั่นเองผลกระทบของมันจะทำให้ดวงดาวที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักจากคลื่นแม่เหล็กและแรงกระแทกของซูเปอร์โนวาครับส่งผลทำให้บริเวณพื้นผิวของดาวที่รับผลกระทบนะครับไหม้เกรียมและถูกทำลายเป็นตอตะโกดังนั้นในบริบทของทางตัวเกมหากมีดวงดาวดวงไหนเกิดระเบิดขึ้นจากการทำลายล้างดวงดาวดวงนั้นก็จะส่งผลทำให้เกิดคลื่นระเบิดของซูเปอร์โนวาขึ้นครับส่งผลกระทบทำให้ดาวบริเวณใกล้เคียงนั้นได้รับผลกระทบสุดแสนอันตรายไปด้วยโดยตรงนี้ครับก็เป็นเรื่องที่ผมตั้งข้อสังเกตขึ้นมานะครับเกี่ยวกับความสามารถของกำแพงและประโยชน์ของมันแต่กำแพงของ Qliport นั้นอาจจะมีความสามารถและความหมายในรูปแบบอื่นก็เป็นไปได้ครับในตรงนี้ก็ต้องรอให้เนื้อหาทางตัวเกมเนี่ยเปิดเผยเพิ่มเติมเข้ามานะครับโอเคก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเรื่องราวของความหมายของการสร้างกำแพงของ Qliport เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อออกความคิดเห็นกันได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ